พากย์โดย Namningkung ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ทำไมมันสวยขนาดนี้ โอ้โห มีหลายหลากสี มันสวย เฮ้อ นั่นใครอ่ะ
Your mouse, oh my goodness,
นายพูดอะไร ออกไปอ่ะ
Day when
ฮะรู้ไหม เมื่อก่อนฉันเป็นดีเจนะ แล้วมันไม่มีสีด้วยอ่ะเฮ้อเจอเจอเจอ โอ้ โลกโลกไม่ได้ทำงานแบบนี้นะ โลกมีสีตลอดเวลา
We walked around the streets not
ไม่ไม่ไม่รู้ไหม เมื่อก่อนฉันเคยเต้นกำลังสไตล์ด้วยเจอ รอสักครู่นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
We did so many
เออสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่รู้ไหมฉันเคยทำให้แอปเปิลน่ะ ไม่มีสีด้วยนะ ไม่มีสีเลยจริง
Eat a green apple.
ฮะเจอเจอเจอ นี่บอกแล้วกูเคยเป็นเรื่องนั้นช่างเถอะ แต่นายมาที่นี่ทำไม
I think it's
ฉันมาที่นี่เพื่อเขาฉันเข้ามาที่นี่เจอ Minecraft เสร็จแล้วฉันจะทำให้ที่นี่กลายเป็น
lucky day because if
สีดำกับสีขาว เห็นปุ่มนั่นไหม ฉันจะทำให้มันเป็น
change Minecraft
สีดำกับสีขาว เมื่อโลกนี้เป็นอย่างนี้แหละ เจอ ฮะ ไม่จริงนะมันจะทำให้โลกนี้แย่มากเลยนะ
Clicking
ใช่แล้ว ฉันจะทำมัน ขอโทษทีนะ ไม่นะ อย่าทำอย่างนั้น ไม่มีใครกล้ากดนั่นหรอก มันเป็นปุ่มที่อันตราย
Exploding T N T were
โทษที ฉันอยากกดอ่ะ ฉันต้องทำงานอย่างเงี้ยนะ ฉันชอบอ่ะ โอ้โห แตก <gasps> เชียร์แล้วไง เป็นของจริง ฮ่าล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 า นี่มันดีจริงๆนะ ฉันชอบมันนะ ที่เป็นสีอย่างเงี้ย โอ้โห มันสวยจริงๆนะ นายเชื่ออย่างนั้นไหม
La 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 this
โอ้ลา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 โอ้ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยยิ่งกว่าใครอีก โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เมื่อโลกนี้มีแต่สีดำกับสีขาว พากย์โดย Namningkung โอ้ มันสวยจริงๆ แต่มันไม่จริง เฮ้ยเพื่อน นาย นายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เออ แล้วนายอะ ทำอะไรกับมันเนี่ย อ๋อ ทำอะไร จะไม่ได้ทำ ทั้งหมดนี้น่ะ เรามาคุยเรื่องสีกันเถอะ โอ้ ได้เลย ได้เลย แต่ไม่อะโอ้ฉัน ฉันจะอยากทำให้ที่นี่มีแต่สายรุ้งนะ rainbow รู้จักไหมโอ้ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตะโก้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 ฮึอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เฮ้ยเหมือนเขาจะเป็นเอเลี่ยนออกไปจากที่นี่นะ ฉันหยุดมันไม่ได้ ฉันอยากให้มันให้มันเป็นปกติไอ้โง่นี่มันแนว โน้มแนวโน้มสูงไม่ฉันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวอย่าเออ ผู้ชายคนนี้ไม่ปกติเลยนะ ไหนคุณบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิท เฮ้ยแต่มันไม่ใช่อ่ะ ฮะ หน่อไม้สีแดงเหรอ เชี่ย เดี๋ยวจากที่นี่แล้ว ดอกไม้แห่งความตาย ฮีโร่บายก็ยังตายเลย ยินดีต้อนรับกับนักเรียน ใครตื่นเต้นกับการเรียนครั้งนี้บ้างผมผมเย้ ผมมาเพื่อดมกางเกงในสีขาว วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสี นี่นี่ มีสี บอกครูได้สิว่ามีสีอะไรบ้าง อะ ฮะสีอะไรบ้างวะฮะอะไรเหรอ ฮึ สีอะไรบ้างเนี่ยฉันวางสีอะไรบ้างนะ หนูก็ไม่รู้ Bless เอ้าเป็นไรอะเพื่อน ทั้งหมดเป็นสีดำกับสีขาวฉันทำ skin นี้มาห้าสิบชั่วโมงแต่มัน เปล่าประโยชน์ขนาดแกะสีชมพูก็ยังไม่ทำให้นี้เลยแต่มันก็ไม่เลวนะ มันทำให้ Ender Dragon เลวร้ายลง ฮะจริงเหรอ จริงใช่ไหม ตัดภาพไปที่ Ender Dragon ทำไมตูมองไม่เห็นเลยวะ อืม อืม ฉันต้องการ diamond ต้องมีอะไรที่เป็น diamond แน่ เออ pickaxe ฉันอ่อนแอแล้วด้วย โอ้โหถ้าตีครั้งหนึ่งมันจะแตกแน่เลยอะ ฉันต้องการ diamond นะ ไอ้ฉันต้องตีสักหนึ่งครั้งต้องเลือกมาหนึ่ง เอออันนี้ละกันมันเหมือน diamond สุดแล้วล่ะ ลองเอาอันนี้ดูดิ เออเจอ อย่าบอกนะพ่อ diamond ของฉัน diamond ของฉัน ไม่ มันเป็นของฉันนะ ตีตีเอาของฉัน อ้าวอ้าวโอ้โห โอ้โห โอ้โห พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห นี่มัน โอ้โห มันสวยเดี๋ยวนะ ใคร
Yo, what up, you ugly dude?
เห็นไหมล่ะ มันสวย มันสวยที่สุดในโลก เจ้าเจ้าเจ้า อ๋อสวัสดี แกะ นายไม่ใช่สีชมพูนี่เฮ้อไม่ใช่สีชมพูอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
What did you say?
ฮะนายพูดอะไร อ่ะ
I know you are a dude, but are you crazy?
ฮะ
Do you not see this tremendously
นายทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่า
mustache sitting right on my face?
โอ้ย กูแปลไม่ออกอีก ละ
Nobody else is as big of a sheep that I am.
เออ เออ เจอโอ้หวัดดี นายแกะ ฉันพูดนายถูกไหม โอ้นายเป็นคนทำมันเหรอ
What are you talking about?
ฮะ นายกำลังพูดอะไรนะ มีแกะอยู่ข้างหลังฉันนะ เจ้า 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 ฉันสีน้ำเงิน ฉันสีชมพู ฉันสีเหลือง บลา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  โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปต่อๆไปก็บอกผมได้เลยนะครับ ก็ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับ ไม่มีอะไร